ตอนนี้เราขับรถเข้ามาข้างในอีกนิดนึงครับ ตรงนี้จะเป็นโซนของเด็ก ข้างนอกเมื่อกี้จะเป็นของผู้ใหญ่10 ขวบขึ้นไปประมาณนี้ครับ อันนี้ของเด็กและเด็กเล่นได้เด็กตั้งแต่3 ขวบขึ้นไป นี่ข้างบนยาวไปนู่นเลยนะครับนะที่นี่
โอ้
เน็ตเวิลด์
เขาจะ
นี่เป็นตารางราคา 2 ชั่วโมง 28 เหรียญ อายุ 3 ขวบขึ้นไปอะมา แต่ถ้าอันเมื่อกี้ที่เราอยู่ข้างนอกนั่นต้อง 8 ขวบ 8 ขวบถึง 17 ถึงเข้าได้อ๋อมี junior ด้วย 3 ถึง 7 ก็เข้าได้แล้วนะเมื่อกี้
อ่าฮะ
แต่ว่าอาจจะเป็นอีกโซนหนึ่งเนาะ
เขาไอ้นี่ไงเขาเต็มแล้วที่เขาบอก
ใช่แต่ว่า full booking แล้ว อันนี้เราเลยเข้ามาเล่นข้างในได้ อย่างเดียว Just three of us. Yep. No.
Okay, I'm going to start watching other people here. I can get you guys going in about 11:30.
11:30, yes.
$84 cash or card.
By card, please.
Yep, just come over this way.
Yep.
A, B, C, D,
กด accept เลยครับ
A, B, C,
โอเค thank you.
A, B, C, B, D.
อาจจะที่
Whoa, there is no wobbly. Oh,
มามาต้องช่วยดันข้างหลังแล้วล่ะ เพราะว่าที่นี่น่าจะกลับมาด้านนี้ไม่ได้
โอเค
โอเคซีนี่ turn มาด้านนี้ลูก นี่
Turn
ได้ป่ะลูก เขาได้ไปยังไงอ่ะ
เนี่ย turn
<laughs> ได้ป่ะ เขาไม่ถึง โอ้
Very good.
No,
อ่าฮะ
I exercise.
อย่าว่าตัวเด็กเลยผู้ใหญ่
ครับ
No, I
ยังยากเลยครับ
โอเค
exercise.
Daddy turn.
You exercise. Daddy turn.
ฮึบ โอ้ shaking
Oh, okay.
ครับตอนนี้ ถึงช่องสุดท้ายแล้ว รอ daddy ด้วย mommy รอ daddy ด้วย โอ้ย
Oh my goodness.
Go put out the way.
แนะนำว่า ผู้ใหญ่รอข้างล่างนะ ให้เด็กขึ้นคนเดียวครับ
Turn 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 turn.
โอ้ my god
I want to go there.
โอเคไปเลยลูก
ไป
ด่านบอลแรก โอ้ เราอยู่ข้างบนต้นไม้แล้ว โอ้ โอ้ สแตนแล้วลูกสแตนขึ้นมาเร็ว โอ้ my god เออเออเออ เออ น้อง โดนทำ เดี๋ยวนี้กิ้งเลยลูก โอ้ ตอนนี้เราอยู่บนหลังคารถอีกอะ โอ้ยเหนื่อยมากลูก ทีนี้ระวังระวังโดนทับแล้วทีนี้ระวังโดนทับแล้วโอ้ ไปเลย ทีนี้ลูกอันนี้ห้องแรกเองนะลูก ไปเราไปห้องต่อไป เดี๋ยวไปลูกโอ้ย โอ้ย Skynet
อันนี้คือเขาให้กระโดดแล้วที่นี่ไปเกาะข้างบนให้ได้อะ ฮะที่นี่กระโดดได้ไหม
โอ้ยไม่ไหวเดินไม่ไหว ห้องถัดไปครับผม ห้องถัดไปเป็นอะไรครับลูก โอ้มีเปลเหรอ
เว้ จะบอกว่าเจ็บกระดูกหลัง
มาคะ
โอ้ย <laughs> อันนี้ <laughs> เสียวเออ โอ้ โอ้ยสวรรค์ของเด็ก แต่ดู คนแก่ แมง
รวมทั้งคนนี้ด้วย คนนี้ก็ไม่ไหวแล้ว ไปเลยลูก
ไป เดี๋ยวเราไปอาปาก้าเราไปกินอาปาก้าเลยได้ไหมลูก
หิวแล้วลูกน้องนี่หิวมากเลยอ่ะไอ้น้องนี่ หิวไหมครับ
เล่นกับเพื่อนแบ่งกันลูกแบ่งกันลูกแบ่งกันลูกแบ่งกัน ไม่เป็นไรแบ่งกันลูก
เดี๋ยวเราเครื่องให้เสร็จ
<laughs> ซีนี่แทรกเข้าไปเกือบแบน ไปเลยลูก
โอ๊ย แรงมากเลยเมื่อกี้
ซีนี่หายไปเลยอ่ะลูก
There's too many colors. And whoa.
ไปไม่ได้
โอเคไม่เป็นไรไม่มีแล้ว
เราต้องกลับ เรากลับด้านนู้นเรากลับด้านนู้นเรากลับด้านนู้น
ไปแล้ว
เรากลับด้านนู้น
โอเค
ซีนี่อยู่ไปก่อนลูกตรงนี้มันแคบมากลูก
อ่ะมามิอยู่ด้วยมามิอยู่ด้วย
I'm wait for you here.
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไปทางด่วน ทางด่วนก็จะไปอะไรนะ โอเค let's go. โอ้โห ห้องแรกกว้างกว่า โอ้โห ห้องหลังๆมันแคบ
อ่ะนั่งรอนั่งรอ
อันนี้สบายเลย โอ้ โอ้ มาแล้วมาแล้วชนแล้ว
โอ๊ยโอ๊ย
มาแล้ว
พอแล้วลูกติดมามี่แล้ว ทับมามี่แล้ว